สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะ วันนี้นะฮะก็ วันนี้ผมเอา City มาครับเอา City ปี ศูนย์เก้า มารีวิวให้กับทุกคนฮะมารีวิวให้กับ เอฟ ซี ทุกคนใครที่เข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะวันนี้นะฮะ ตัวนี้เลยครับใครที่กำลังหาอยู่นะครับตัวนี้นะฮะ พ่อค้าแม่ค้ารถยนต์มือสองนะฮะใครที่ของขาดนะฮะใครที่ไม่มีของขายนะฮะมาทางนี้นะครับ Tee Pattaya จัดให้ครับผมโอ้ สุดๆเลยฮะวันนี้นะตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับตัวนี้เป็นตัว City ปี ศูนย์เก้า ครับผม เป็นเป็นปี ศูนย์เก้า นะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว V นะไม่ใช่ตัว S นะไม่ใช่ วี เอส นะเป็นตัว V นะครับ ดูรูปรูปทรงกันครับสวยมากเลยครับตัวนี้ ด้วยแม็กสิบเจ็ดนะฮะ อ่าคันนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูเอ่อที่ว่าจะต้องเก็บงานนะฮะเพราะว่ารถคันนี้มันจะมีริ้วรอยนิดหนึ่งแต่เก็บงานหน่อยๆนะครับ คือยางตัวนี้นะฮะอ่ะพูดถึงนะ มาตัวยางเลยครับยางตัวนี้ พอใช้ได้นะฮะ ถือว่าไม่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 ดีเท่าไหร่แต่ว่า ก็ถือว่าโอเคนะฮะระดับหนึ่งนะครับยางก็ถือว่าโอเคนะฮะ อ่า มันจะมีริ้วรอยช่วงนี้นะฮะ อ่ากระโปรงหน้าไม่มีอะไรครับอ่า อ่าตอนนี้ข้างหน้าคือไม่ต้องเก็บนะครับอ่า ฝั่งนี้คือไม่ต้องเก็บนะครับ ถือว่าโอเคนะมันจะมีตรงนี้นะฮะ มันจะมีรอยนิดหนึ่ง อ่ามันจะมีร่องรอยนิดหนึ่งนะฮะ มันจะมีรอยขีดนิดหนึ่ง อ่า แล้วก็มีไฟตรงนี้ฮะ มันจะเป็นสติ๊กเกอร์ที่เขาแปะมานะครับ มันจะลอกๆแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ มีกันชนหลังนะฮะกันชนหลังเก็บหน่อยนะฮะกันชนหลัง อ่ามาดูฝั่งนี้ครับมาดูฝั่งขวาครับผมครับมาดูฝั่งขวานะฮะ อ่าฝั่งขวา จริงๆแล้ว จริงๆแล้วรถคันนี้นะฮะถ้าพูดถึงถ้ามองรวมๆนะครับ ถ้ามองรวมๆโดยที่ว่าไม่ต้องไม่ได้เปิดห้องเครื่องดู มองรวมๆนั่นคือสวยมากครับคือนางฟ้าเลยแต่จริงๆแล้วนางฟ้าบางครั้งนะฮะ มันมันไม่ได้ว่านางฟ้าไปตลอดนะครับมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง นะมาดูข้างในกัน ว่าฟ้าไม่ฟ้ามาดูข้างในครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะฮะ รถคันนี้มีเก็บงานนะฮะรถคันนี้มีเก็บงานนะครับ รถคันนี้นะฮะถ้าเกิดเปิด ถ้าเกิด เอฟ ซี ทุกคนที่เปิดซื้อรถไม่เป็นเปิดฝาเครื่องมา เปิดฝาเครื่องมาอ่ะดูเลยฮะดูเลย อ่าผมผมถามให้ทุกคนเอ่อดูว่ารถคันนี้ เป็นไงบ้างสวยคือปกติไม่มีอะไรนะฮะปกติไม่มีอะไร อ่า แต่ผมบอกให้นะแต่สำหรับพ่อค้ารถยนต์มือสองนะครับ ที่ก็เปิดห้องเครื่องมาเปิดฝากระโปรงมา คือทุกคนนะฮะที่ทำรถนะฮะ ฝาอะไรเนี่ย ทุกคนที่ทำรถนะครับที่อยู่กับรถยนต์รถยนต์นะฮะ คือเปิดห้องเครื่องมาเวลาก่อนก่อนจะซื้อรถนะฮะ คือเปิดฝากระโปรงมา อ่ามาสังเกตดูดูดูแก้ม อ่าดูแก้มก่อนนะฮะแก้มซ้ายเนี่ยฮะ อ่า แก้มซ้าย อ่า คือแก้มเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้ นะแก้มเนี้ย แต่มันก็ดูยากนะครับดูยากนะ แก้มตัวนี้ เดิมนะ เนี่ย เดิมนะ แล้วคานหน้า เดิมนะครับเดิมนะคานหน้า แต่ว่ามันจะมีเคาะเคาะมาตรงนี้หนึ่ง ฝากระโปรงตัวนี้นะฮะดูไม่ยากเลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่พ่อค้ารถยนต์มือสองนะฮะ หรือว่าคนที่ไม่ได้อยู่อยู่กับรถนะผมผมเชื่อเลยครับดูยังไงก็ดูไม่ออกตัวนี้ ฝากระโปรงเปลี่ยนมา รู้ไหมฮะว่าทำไมถึงฝากระโปรงเปลี่ยนมา ก่อนรถมันโดนหน้ามานะฮะเห็นไหมฮะ รถมันโดนช่วงนี้มาเนี่ยหม้อน้ำหม้อน้ำมันเปลี่ยนมานะ หม้อน้ำมันเปลี่ยนมานะครับ หม้อน้ำเปลี่ยนมาเนี่ยเนี่ยมันมีการเคาะแต่ว่าคานเดิมนะ คานเดิมเขาไม่ได้เปลี่ยนมาเขาเคาะเฉยๆนะฮะตัวนี้เปลี่ยน ฝากระโปรงเปลี่ยน แต่ซุ้มนะฮะเห็นไหมซุ้มเห็นซุ้มไหม ซุ้มเดิมนะ ซุ้มโอเคอยู่นะฮะคือรถรถมันโดนจริงแต่ว่ามันโดนไม่ถึงขนาดเยอะ เนี่ยซุ้มเดิมซ้ายขวาเดิมคือถ้าเกิดรวมๆแล้วนะรวมๆตรงเนี้ย คือไม่น่าเกลียดครับคือไม่น่าเกลียดเอาไปเก็บงานเอานะครับเอาไปเก็บงานเอาฝากระโปรงก็คือเปลี่ยนมาเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับมาดูฝั่งซ้ายขวาว่ารถคันนี้ดูหน้าหลังนะครับว่ารถคันนี้เดิมไหม อันนี้นะฮะ อ่า มาดูนี่นะครับ เนี่ยฮะ เดิมมานะเดิมนะเดิมเลยนะฮะ รถคันนี้เดิมนะตรงเนี้ย ฝั่งขวาเดิมนะไม่มีอะไรนะฮะ แต่ถ้าถ้าอยากให้รู้ให้สุดเลยก็คือดึงลงมาข้างล่างเลยดึงมาให้สุดเลย ดึงมาให้สุดเลยแต่รถคันนี้มันเคยเก็บงานมาแล้วเนี่ยตรงเนี้ยช่วงเนี้ยมันเคยเก็บงานมาแล้วเคยเก็บสีมาแล้ว อืม ก็รถทุกคันนะครับที่ผมขายนะเหมือนหมายว่ารถคันนี้เหมือนกันฮะผมจะขายตามสภาพนะครับ คือมันเป็นรถ พูดง่ายๆมันเป็นรถบ้านนะครับมันเป็นรถบ้านคือยังไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะครับ คือยังไม่ได้ปรุงแต่งอะไรก็คือขายตามสภาพไปเลย ให้ เอฟ ซี ให้พ่อค้ารถยนต์มือสองให้แม่ค้ารถยนต์มือสองเอาไปเก็บงานเองนะครับ คือยังไงก็ได้กำไรแน่นอนครับยังไงก็ได้กำไรแน่นอนคือครับ อ่ายังไงก็ได้กำไรนะครับ อ่า มาดูนี้นะฮะเห็นไหมครับ เนี่ย ดึงยางละ อันนี้เดิมนะ อ่าแต่ว่าตรงนี้มีรอยเก็บงานนิดนึงตรงเนี้ย มีรอยเก็บงานมานิดนึง อ่านิดเดียวนะฮะ อ่า อ่ามีรอยเก็บงานมานิดหนึ่ง อ่ามี มีการเก็บสีมาแล้วครับผมครับ อ่าฮะ ก็ไปเก็บเพิ่มอีกนิดนึง ก็โอเคละ อ่าเดี๋ยวดูข้างหลังเลยนะครับ ไล่ไปทีละสเต็ปนะฮะ รถคันนี้นะเพิ่งได้มานะฮะเพิ่งได้มาก็ถือเอ่อพอได้มาก็เอามารีวิวให้เลยนะฮะ อ่ามาดูข้างหลังนะครับ อืม ฝากระโปรงตัวนี้นะฮะ ฝากระโปรงตัวนี้ก็ ก็เปลี่ยนมานะ เปลี่ยนมา แต่ข้างหลังเนี่ยเดิมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ฝากระโปรงตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูอีกทีนะฮะ เออฝากระโปรงตัวนี้เปลี่ยนมาอ่าฮะ อ่าแต่ข้างหลังเดิม ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเปลี่ยนมาทำไม อืมเพราะข้างหลังมันเดิมนะ มาดูนี่ฮะ อ่าดึงดูเลยดึงดู อ่า เดี๋ยวขอก้มหน่อย ถ้าดูรถให้ดีนะฮะต้องก้มเลยนะฮะ นี่แหละครับ นี่คือ การที่เป็นพ่อค้านะฮะคือต้องก้ม อ่าเดิมนะฮะข้างหลังเดิมนะ ข้างหลังเดิมอ่ะ ดูฝั่งนี้ต่อเลยฮะ ฝั่งนี้นะฮะฝั่งซ้ายนะฮะ นี่เดิม เดิม เดี๋ยวดูรีวิวจบนะครับ เดี๋ยวจะสรุปราคาให้นะฮะว่ารถคันนี้เท่าไหร่นะฮะจริงๆแล้วราคาผมมองตรงนะ ย่อมย่อมนะฮะเอาไปขายต่อได้มีกำไรแน่นอนคันนี้เป็นรถยอดฮิตผมจะบอกให้คันนี้เป็นรถยอดฮิตของวัยรุ่นนะฮะ อ่าฝั่งนี้นะฮะ นี่ฝั่งนี้เดิม เดิมนะครับ อ่า จริงๆแล้วนะฮะพอรถมันโดนหน้ามานะฮะ พอรถมันโดนหน้ามาเนี่ยเวลาจะซื้อรถทีอ่ะคือรถมันมีตำหนินะ พอมันมีตำหนิ เราก็ต้องเช็คให้ละเอียดนิดนึง ว่ามันโดนถึงไหนนะฮะ แต่ถ้ามันโดนยุบมาถึงหลังคานะฮะจนเป็นแบบ มันคงจะซ่อมไม่ได้แล้วครับมันมันยังไงก็ซ่อมไม่คุ้มนะฮะ ซื้อใหม่ดีกว่า ถ้าถ้าเกิดว่าชนขนาดนั้นนะก็ซื้อใหม่เลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเพจฮะมาดูเพจ ซิตี้ตัวนี้นะฮะเพจตัวนี้ฮะเห็นไหมครับ จะต้องมีเพจนะซื้อรถอะพวกซิตี้มันจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะเพจนะฮะ เดี๋ยวไปดูเครื่องดีกว่าผมสตาร์ทเครื่องให้ดู นะครับ ว่าเครื่องมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าพูดถึงเครื่องนะฮะ เครื่องก็ที่ผมขับมาเมื่อกี้นะฮะ ก็ถือว่าโอเค ก็ยังนิ่งอยู่นะฮะ แต่ว่าจะมีน้ำพวกน้ำมงน้ำมันจะอยู่ช่วงอ่า ช่วงใต้ล่างนิดหนึ่งนะฮะ มันจะมีเยิ้มๆหน่อยนะครับ แต่ว่าช่วงฝาบนนะฮะ ก็ ยังไม่ค่อยเยิ้มเท่าไหร่ฮะ ยังไม่ถือว่ายังไม่เยิ้มเท่าไหร่น้ำมันนะฮะ มีช่วงอ่าช่วงตรงเกียร์นะ ตรงน้ำมันที่วัดเกียร์นะจะมีเยิ้มๆหน่อย เดี๋ยวเราไปลองเช็คเกียร์แล้วก็ไปดูไมล์กันฮะ ว่าอยู่เท่าไหร่แล้วก็จะลองขับดู เดี๋ยวลืมบอกนะฮะภาษีนะครับภาษีหกสิบสี่นะฮะ จริงๆแล้วคันนี้เป็นรถประมูลมานะครับ แต่ว่าผมเอาไปไปเปลี่ยน เอ่อไปเปลี่ยนชื่อ อ่ะฮะมันจะได้ไม่ยุ่งยากในการโอนนะครับ แล้วก็ภาษีผมต่อให้ภาษีรู้สึกว่าจะขาดสองปีนะฮะผมเอาไปต่อให้แล้วนะครับ ก็สบายใจได้นะฮะเดี๋ยวมาดูที่ตรงนี้ฮะมาดูที่ไมค์ครับ ไมค์ตัวนี้นะฮะไมค์ตัวนี้วิ่งอยู่ที่ ไมค์ตัวนี้วิ่งอยู่ที่สองแสนหนึ่งหมื่น ห้าพันหกร้อย สี่สิบเจ็ดนะฮะ เป็นไมค์แท้เลยนะครับเป็นไมค์แท้เลยนะฮะ เอามาดูภายในครับมาดูภายในกัน ภายในตัวนี้นะฮะ ภายในตัวนี้เป็นเบาะจริงๆแล้วมันเป็นเบาะผ้านะฮะลูกค้าเอามาเปลี่ยนเองนะ ลูกค้าเปลี่ยนเองแล้วก็พวงมาลัยตัวนี้ ได้ทำการเปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นพวงมาลัยซิ่งนะครับ คอนโซลหน้าก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับยังใช้ได้อยู่ มันจะมีตรงประตูฝั่งนู้นนะเห็นไหมครับประตูฝั่งซ้ายมีกิ๊บหลุดนะครับ อ่าโอเคนั่นนะครับเห็นไหมครับ อ่ามาดูข้างหลังนะครับ อ่ามาทางนี้เลยครับมาทางนี้เลยครับ อ่ามาดูข้างหลังฮะมาทางนี้เลยฮะ ข้างหลังตัวนี้นะฮะถือว่า กว้างนะครับเป็นซิตี้ตัวปีศูนย์เก้าตัวนี้ฮะเป็นตัว V นะได้ตัว V นะฮะ อืมได้ตัว V ถือว่าได้ได้ ถ้าเกิดจัดไฟลงไฟแนนซ์ก็ถือว่ายอดจัดก็ยังขยับเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ดีสำหรับพ่อค้ารถยนต์มือสองนะฮะ แต่ภายในผมผมว่าภายในตัวนี้น่ะ มันกว้างมากเลยนะ กว้างมากเลยนะฮะ ผมว่าเนี่ยนั่งสบายนอนเล่นก็สบายเลยเนี่ยกว้างครับกว้าง เนี่ยกว้างนั่งได้หลายคนเลย นั่งได้สามคนสำหรับคนที่อ้วนๆนะ หลังคาตรงนี้ฮะเห็นหลังคาเห็นหลังคาตรงนี้ต้องซักหน่อยครับ มันจะมีรอยเจิมของพระ สงสัย จะมาหลายหลวงพ่อเลยนะ <laughs> หลวงพ่อก็เอาไม่อยู่ <laughs> ขับรถถ้าเกิดประมาทก็เอาไม่อยู่ฮะเพราะรถคันนี้โดนโดนหน้ามันนะ อ่าเดี๋ยวไปดูที่เกียร์ไหมเช็คเกียร์ไหม ไปไปเช็คที่เกียร์ดีกว่าไป ไปฝั่งนู้นเลยครับ อ่าเดี๋ยวมาดูที่เกียร์นะฮะ รถคันนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้แล้วนะครับสตาร์ทเครื่องไว้แล้ว เดี๋ยวมาเช็คที่เกียร์อีกทีนะฮะ มันจะมีพวงมาลัยเวลาหมุนเนี่ยมันจะดังนิดๆนะครับมันนิดเดียวนะครับแต่ว่าช่วงล่างที่ผมขับมาเมื่อกี้ ก็โอเคอยู่นะครับอืม อ่ะเช็คที่เกียร์ก่อนครับ เกียร์ไม่มีกระตุกนะฮะเกียร์ไม่มีกระตุกนะครับ ตัว R นะครับ มาที่ตัว D นะฮะ อ่าเกียร์ไม่มีกระตุกนะฮะ เดี๋ยวไปลองขับนิดหนึ่งดีกว่าไป ครับผมครับ เดี๋ยวเรามาลองดูช่วงล่างนะฮะลองระบบเกียร์นะฮะเพราะว่าผมเช็คเกียร์แล้วมันปกติ ฮะมันปกติมากเลยฮะมันปกติโดยที่ว่า เอ่อระบบแอร์เย็นนะครับมันจะมีคอนโซลหน้าตรงนี้ฮะที่มันเป็นรอยแตกนิดนึงนะฮะต้องไปเก็บงานเองนะ ผมขายตามสภาพนะครับแต่ว่ากรณีที่โอนไม่ได้ผมรับผิดชอบนะฮะคืนเงินคืนรถเต็มจำนวนนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ กิ๊บมันหลุดนะที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ อืม รถคันนี้ผมเอาไปโอนเป็นชื่อผมแล้วผมเอาไปเปลี่ยนเป็นชื่อผมแล้วเพราะว่าจะได้สบายใจว่าเอ้ยถ้าโอนได้โอนไม่ได้มันอยู่ที่ผมนะฮะไม่ต้องไปลำบากพ่อค้าแม่ค้ารถยนต์มือสองนะฮะถือว่าชัดเจนนะฮะ โอเคครับผมครับก่อนอื่นครับขับรถทุกครั้งนะต้องอย่าลืมนะครับ คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะ วันนี้ผมก็มารีวิวที่เอ่อ สนามกีฬานะ Indoor Stadium นะครับก็มาข้างใน อาจจะมีรบเสียงรบกวนนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า เอ่อจะมีคนสวนนะเขามาตัดหญ้าตรงเนี้ย ผมจะต้องพูดเสียงดังแทรกนิดหนึ่ง นะฮะไป โอเคครับผมครับ เมื่อกี้ผมขับรถรถคันนี้มานะครับมันจะมีเสียงมันมันไม่ใช่มีเสียงครับมันเหมือนว่า ช่วงเช้าเวลาเราขับเราเราสตาร์ทเครื่องอ่ะ มันจะมีเหมือนประมาณว่ามันจะมีเสียงดังนิดๆนะครับเสียงดังนิดๆแต่ผมให้ช่างเช็คแล้วเมื่อกี้ เอ่อแล้วเวลาวิ่งวิ่งเร็วๆนะครับมันจะมีมันจะมือเวิบเวิบเวิบนิดหนึ่งนะครับมันจะวูบวูบนิดหนึ่ง เอ่อลูกค้าทุกคนต้องเอาไป ไปเอ่อไปเช็คเองนะครับไปไปซ่อมบำรุงเองนะฮะ อันนี้ผมขายตามสภาพนะครับ อ่าแต่พอเครื่องร้อนแล้วนะคือมันวิ่งปกติ เดี๋ยวผมจะลองอัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองเหยียบให้ดู มันจะเหมือนอันนี้คือปกตินะฮะ อ่าเนี่ยคือวิ่งนี่วิ่งวิ่งปกตินะฮะ ตอนนี้เขาทำทำทางอยู่นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเหยียบไม่ได้เดี๋ยวผมไปเหยียบ อ่าเส้นข้างนอกให้ดูนะฮะ ลองลองให้ชัดไปเลยครับ อ่าจะได้สบายใจนะครับเวลาซื้อรถน่ะก็คือจะได้รู้ว่า จะต้องเก็บงานกี่ชิ้นนะเก็บอะไรบ้าง เอ่อราคาที่ตัดไปมันคุ้มกับการที่เอาไปเก็บงานหรือเปล่านะฮะ อย่างผมซื้อมาเนี่ยผมก็ก็เสี่ยงนะครับเสี่ยงโดยที่ว่า เออเราต้องเก็บงานเยอะ แต่จริงๆถ้าเกิดว่าปั้นขายนะคนที่ว่าเป็นนักปั้นเอาไปปั้นขายนะผมเชื่อว่า คันนี้ ได้กำไรแน่นอน อ่าเดี๋ยวผมลองเหยียบให้ดูนะครับ นี่ โอเค โอเคถือว่าไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าเครื่องแบบมันเย็นๆนะฮะมันจะมีอาการ เวลาเหยียบไปมันจะวูบวูบไปหนึ่งแต่ผมกังวลอยู่ที่ตรงไหนฮะ กังวลอยู่ที่เกียร์แต่เครื่องผมไม่ได้กังวลนะฮะ ถ้าเป็นที่ระบบอ่าระบบวาล์วหรือระบบหัวเทียนเนี่ยเวลาเวลาตอนเราสตาร์ทเครื่องมาเนี่ยเครื่องมันจะมีอาการสั่นจริงป่ะ แต่อันนี้มันไม่มีอาการสั่นนะฮะ มันจะมีอาการวูบวูบนะฮะมันจะมันสะดุดสะดุดเหมือนเกียร์ไม่สลับนะครับ อ่าผมผมให้ตีซ่อมเกียร์ไปเลยนะครับ ตีซ่อมเกียร์ไปเลย อ่า แต่อาจจะถ่ายน้ำมันเครื่องไอ้ถ่ายน้ำมันเกียร์เนี่ยอาจจะหายนะครับ บางทีอาจถ่ายน้ำมันเกียร์จะหายนะ เนี่ยพูดถึงมันก็แรงนะ ช่วงล่างดีนะครับช่วงล่างดีแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นนะฮะเครื่องเสียง ดังไหมอ่ะ เดี๋ยวขอ อ่าเครื่องเสียงดังนะครับแต่ไม่มีแผ่นซีดี พูดถึงนะฮะซิตี้ตัวนี้นะฮะการขับนะครับผมถือว่าก็ถือว่าโอเคนะขับดีนะฮะ เออรถจะมีเก็บงานเอ่อมันจะมีเก็บงานอยู่นะฮะก็คือ ตัวที่เกียร์ที่ผมบอกนะฮะก็ให้ เอฟ ซี นะฮะให้พ่อค้าให้แม่ค้ารถยนต์มือสอง พื้นฐานอันดับแรกนะครับเวลามีอาการพวกนี้อยากให้ทุกคนเอ่อไป service ก็คือเราไปถ่ายน้ำมันเกียร์ดูนะฮะอาจจะดีขึ้นนะครับบางครั้งนะฮะคือช่างช่างของผมบอกมาว่าบางทีลูกค้าบางคน ถ่ายน้ำมันเกียร์ ถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะ ถ่ายผิดเบอร์ นะฮะอาจจะแบบเหมือนผิดเบอร์พอผิดเบอร์มันอาจจะทำให้มันมีปัญหาก็ได้นะครับคือเกียร์มันจะฝืดนะครับมันวิ่งไม่ค่อยดีนะฮะ ระบบไฟฟ้าตัวนี้นะฮะก็ถือว่า อ่ามีฝั่งมี มีฝั่งเอ่อมีฝั่งซ้ายข้างหลังฮะที่ว่า เอ่อเปิดไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะเป็นที่อาจจะเป็นที่มอเตอร์นะกระจกนะฮะอ่ากระจกหน้าไม่มีแตกนะครับ กระจกหน้าไม่มีแตกนะฮะอ่ารถคันนี้นะผมสรุปเลยนะฮะ สรุปให้ทุกคนเลยนะว่ารถคันนี้ผมจะตัดออกเท่าไหร่ จริงๆแล้วผมบอกครับว่าถ้าเกิดว่า เอฟ ซี ทุกคนที่เอ่อเขาไม่ได้ทำเกี่ยวกับรถอ่ะเขาไม่รู้นะว่ารถ ไปเจอรถสภาพแบบเนี้ยสวยๆน่ะ ผมว่าถ้าเกิดว่าเก็บงานสมบูรณ์ภายในภายในสวยเก็บเครื่องเก็บสี ยางเยิงพร้อมภาษีเต็มนะครับ ระบบช่วงล่างอะไรดีหมดนะฮะ ตัวนี้เขาขายกันอยู่ที่ สองแสนหก สองแสนเจ็ด นะฮะ แต่วันนี้นะครับ รถมันมีเก็บงาน เผื่อไปซ่อม เผื่อไปเก็บงานขายนะครับ วันนี้เอาไปที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทพอนะฮะ ราคาย่อมๆนะครับ ถ้าถ้าเกิดชอบนะฮะ ถ้าเกิดชอบก็เบอร์โทรจะอยู่ข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันคันใหม่ไหม นะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันคันใหม่ครับ คลิปใหม่นะครับ ขอบคุณมากนะสำหรับทุกคนที่กดติดตามกด subscribe กดเป็นกำลังใจให้ Tee Pattaya นะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคไหม